กราบสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของนภัสค่ะนภัสเพิ่นฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดกับลูกชายเนาะค่ะได้คู่หนึ่งค่ะ ลูกชายส่วนกลับบ้านว่าไหลหลายแห้งเนาะค่ะ เพิ่นได้เต็มคุเรื่องราวความฝันของนภัสเพิ่นสิให้สุขให้ลาบแนวใดก็ไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของนภัสค่ะ
กราบสวัสดีค่ะนภัสค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของนภัสเนาะค่ะได้ยินมาว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเมื่อคืนนี้เนาะคุณนาเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวสิเป็นจังไดก็ให้นภัสเพิ่นเว้าให้ฟังค่ะนภัสฝันว่าจังไดคะ
โอ้ เมื่อคืนฝันว่าไปนา ถือเบ็ดไปใส่ได้แต่ปลาข่อมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ไปกับลูกนี่ล่ะ
ค่ะ
โอ้ เพิ่นว่าปลาได้ตัวใหญ่นี่เพิ่นว่าลูกแฮ่งอันหมอนั่นหมออ้ายนั่น
ค่ะ
เพิ่นเว้าว่าโอ้ยมามาแม่มาใส่บ่นี้ใส่บ่นี้ปลาหลายปลาหลายปลาหลายเต็มทุ่งนาอีหลีใส่บัดเดียวก็ได้ปลาได้ได้
อืม ได้ปลาหยังน่ะค่ะ
ใส่
แต่ปลาข่อบ่
ปลาข่อมีแต่ปลาข่อตัวใหญ่ๆเลย
อ๋อ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
แม่นค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆมันบัดอันลูกชายบอกว่าแม่พอแล้วล่ะเพิ่นว่า
แม่บ่กินน้ำเย็นเด้ แม่หายไว้ขา
ได้หลายแล้วเต็มถัง
อืม
ซื่อๆก่อน
แล้วเพิ่นว่า
แม่บ่
ค่ะ
ก็เลยว่าพ่อพ่อก็พ่อลูกซั่นน่ะเพิ่นน่ะเอาไว้ผู้อื่นนำเพิ่นว่าบัดสิว่า
อ๋อ เพิ่นบอกว่าเอาไว้กับผู้อื่นนำ
อาเอาไว้ผู้อื่นนำแหน่เพิ่นว่าเอาส่ำนี้ก็ได้แม่เพิ่นว่าเออส่ำนี้ก็ส่ำนี้เพิ่นว่าแต่ก็เลยพากันเอาใส่ถุงกลับมาเรือน
อืม ค่ะ
แม่นค่ะ
ได้หลายหลายจนว่าพ่อ
แม่นได้หลายๆจนลูกชายว่าว่าพ่อเอาไว้ให้คนอื่นนำแหน่เพิ่นน่ะ
น้องเพิ่นอยากลง อือ เอาน้องลง เพิ่นอยาก
ค่ะ
อันน้องลงบ่ลูกลงบ่
ลงบ่จัก แต่ว่าไปใส่นาไผน่ะค่ะ
นาเจ้าของค่ะ
อ๋อ
แม่นนาเจ้าของเด้อ
อยู่นาเจ้าของ เคยไปใส่เบ็ดบ่ เคยฝันบ่แนวนี้
บ่บ่เคยฝันบ่เคยฝันจักเทื่ออันนี้มันสิฮอดวันเกิดนำว่าจ๋าเขาก็เลยมาให้โชคว่าจากลองว่าสิลองเสี่ยงดู
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นว่า
ค่ะ
เคยฝันว่าได้ปลาจักเทื่อบ่นภัส
โอ๊ยบ่เคยจักเทื่อ
นี่เป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
แม่นครั้งแรก
ได้ก็ได้หลาย
แม่นได้หลายซ้ำเพิ่นได้หลายซ้ำเต็มเลยยังว่าจนลูกชายบอกให้พอยังว่า
มา
อืม เป็นปลาหยังน้อแน่
ปลาส่วนมากปลาข่อนะที่เห็นนะมีแต่ปลาข่อเลย
อ๋อ
ค่ะ
ไปใส่เบ็ดได้ปลาข่อมีแต่ตัวใหญ่ ๆ เนาะ
แม่นมีแต่ตัวใหญ่ๆส่วนมากมีแต่ปลาข่อ
ได้เต็มถังติบ่
แม่นเต็มถังเลยจนหิวบ่ไหวพู้นล่ะลูกชาย พ่อแม่พ่อยังว่า
อืม
ได้หิ้วกลับมาบ้านบ่
อืม
หิวค่ะหิวกลับมาเลย
ฮอดบ่ฮอดบ้าน
ฮอดฮอดเรือนจนได้พู้นน่ะจนได้เฮ็ดกินพู้นใด
โอ้
ค่ะ
จนได้เฮ็ด
แม่นจนได้เฮ็ดกิน
ได้แบ่งปันไผนำบ่นภัสเอามาฮอดเรือน
บ่แล้วเอาไว้กินอยู่เรือนเลยบ่ได้กินกับผู้อื่นแม่นกินแต่ครอบครัวเจ้าของเลยบ่ได้ให้ไผเลย
เอาไว้แต่กินครอบครัวเจ้าของ ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าฝันดีเนาะ
มีไผเห็นนำบ่ปลานี่
บ่มีแต่ลูกชายนี่ล่ะ
ไปกับลูกชายสองคน
แม่นไปกับลูกชาย
ไปใส่ก็ไปใส่นาเจ้าของเนาะ
ไปไถนาเจ้าของไปกับลูกชายสองคน
อืม ค่ะ ไปกับ
ก็แสดงว่าลูกชายนี่ซี้หม้องให้ใส่
แม่นค่ะ
ใส่จักหลัง นภัสเบ็ดนี่
ประมาณ10 กว่าหลังหนึ่งเดะได้ห้องได้ว่าได้หลายขนาด ใส่หม้องใดก็ได้ใส่บ่อนใดก็ได้
เบ็ดสิบกว่าหลัง
แม่นค่ะเบ็ด10 กว่าหลังหนึ่งแม่น
ได้ปลาเต็มคู่ ลูกชายบอกให้พ่อ
แม่นลูกชายบอกให้พอพอแล้วเพิ่นว่า
ก็ ก็เสียบเหยื่อแล้วก็สิไปกลับมาก็สิมา
แม่น
ไปกลับไปกลับมาโอ
ไปกลับไปกลับก็กลับมาก็ได้กลับมาก็ได้อยู่เดะ
้ยามกลับไปกลับมา
เสือข้างหลังแม่ไงก็
ค่ะ
ค่ะ
เสือ
ก็ให้นภัสตีตัวเลขสิตีตัวใดน้อ
แม่นแม่นมักมักเลยมักเก้าห้าขนาดเลย
นี่แม่นี่ เสือข้างนี้เป็น
เก้าห้า
แม่นมาอันนี้มักก็ซื้อได้จักปลาจักอิหยังเขาว่าปลาเก่าบ่
โอ้คุณป้าก็คุณป้า
ก็ ก็แล้วแต่น
บ่แล้วแต่มักเนาะแต่ว่ามัก
นภัสก็แล้วแต่ตัวคน
มาเก้า
แม่น
บุคคลนะ
หาแม่นบ่
แม่นค่ะมักเก้า
ค่ะ
แล้วแต่ที่เพิ่นสิบ่คือกันค่ะ
ห้ามักเก้าห้า คันคันสามตัวก็มักเก้าห้าสองเด้อ
เก้าห้าสอง
ค่ะ
นภัสนี่เป็นตีปลาเป็นเก้าเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะก็เพิ่นก็ตีบ่คือหมู่ค่ะ
สองคนนี่ก็คือไปกับลูกจังซี่บ่
แม่นค่ะไปกับลูกสองคนก็เลยเอาสองใส่กันเลยก็มักห้าเนาะก็เลยเอาเก้าห้าสอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นเก้า
เบ็ดนี่ ตามความคิดของนภัสนี่สิแปลว่าหยัง
เบ็ดบ่เจ็ดบ่
คันเบ็ดนี่
คันเบ็ด
เนาะคันเบ็ดก็เจ็ดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นเจ็ดเด้เนาะเบ็ด
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดก็ได้คือกัน
เจ็ด
แต่
ได้
เจ็ด
ว่า
ลงแต่ลูก
เจ็ดหยังนภัส
เจ็ดห้าคือเก่า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แม่นค่ะมักขนาดเลขมักขนาดได้เลขห้าห้าสิมาอีกอยู่เดะเนาะ
ค่ะ อืม อืม ก็บ่แน่
ค่ะ
บ่แน่บ่แน่ค่ะบ่แน่
ค่ะ
อายุนภัสจักปีแล้วคะ
สี่สิบค่ะ
เต็มแม่นบ่คะนภัส
แม่นแม่นเต็มเดือนนี้เลยนี่
อ๋อ
อืม
เต็มเดือนนี้พอดี
อายุสี่สิบเต็ม
แต่ว่า แต่ว่าหนพัดเพิ่นปลาเข้ากับว่าแปดเด้เอาลงจักแต้มบ่
เนาะแปด เนาะแล้วแต่
ตัว
กันไว้ค่ะ
มักเนาะกัน
กันไว้
กันเนาะ
ไว้กันไว้เนาะ
ทำเขาแปลงป่าขึ้นไป
ค่ะกันไว้แปดเพราะแต่ว่าส่วนนภัสนี่เพิ่นว่าเก้า
เนาะปลาแปดกัน แม่น เออมันว่ามักนะเพิ่นมัก
คนก็บ่เราก็แปลบ่
แต่ว่า
นี่มันคือทางถึง
คือกัน
ก็อยากให้ท่านผู้ชมเอากันไว้นำแหน่เนาะค่ะนภัสเพิ่นว่าเจ็ดห้าเบ็ดนี่เจ็ด
แม่น อา
มือก็ห้าเนาะ
ค่ะ
ปลาก็แปด เจ็ดห้าแปดก็ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ก็ฝาก
ไปกับลูกสองคนก็เลยเอาสองใส่นำอีกก็ได้
ค่ะ
อืม สอง ค่ะ
หนูหนูทำอะไรคะหนูทำอะไรคะ
เจ็ดห้าแปดหรือว่า
หางหนังหนัง
เจ็ดสองแปดจั่งซี้บ่นภัส
หางว่ามา
แม่นค่ะได้เบิด
เด้อ
ค่ะ
เออน่ะนี่ก็นี่
ได้เบิดเลยค่ะ
หนาวคือ
ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าใดนภัส
เด้อเด้อ
ค่ะ
บ้านเลขที่นะคะ
บ้านเลขที่ห้าสิบสี่ค่ะ
บ้านเลข บ้านเลขที่ห้าสิบสี่เนาะ
ห้าสี่ ค่ะ
เอาปลาจนได้เฮ็ด กินปลานี่
จนได้เฮ็ดกิน
กินจัก กินจักคนนภัส
โอ๊ยแล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่เรือนน่ะกินนำกันเลยอ้าแม่นค่ะ
กินเบิดทุกคน
อิ่มกันถ้วนหน้า
อืม
อิ่มกันเลย
เลย
กินจนอิ่มยังว่าโอ้คือได้หลายคักแท้ซั้นดอก
ค่ะ
แสดงว่านภัสนี่สิมีโชคใหญ่เดะ
โอ๊ยเนาะสาธุนะลูกมามีนำกันเด้อว่าค่ะ
เพราะว่าได้ปลาหลายเต็มถังเลยเนาะ
แม่นค่ะ
กลับมายังได้เอามาสู่คนอยู่เรือนกินอีก
ค่ะ
แม่น
เอามาฮอดบ้านฮอดเรือน ปลานั้นยังเป็นบ่นภัส
เป็นตอนน้ำมันยังเป็นอยู่ ค่ะ
อืม
ยังเป็นอยู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็เอาไปตัดเล่นเนาะ
บ่มีตัวตายจักตัวแม่นบ่คะ
บ่มีเลยค่ะบ่มีตัวตายเลยเป็นเบิดทุกตัว
ค่ะ
ตัวใหญ่แรงบ่นภัส
ตัวก็ส่ำแขนบักหำน่ะค่ะส่ำ
โอ
น้องเพิ่นอยากลง
แขน
เอาน้องเพิ่นลง
้ ตัวส่ำแขนคนน้อยนี่เนาะนภัสเนาะ
แม่นค่ะแล้วก็ใหญ่ก็มี ตัวน้อยตัวใหญ่ปะปนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะนภัสนี่เพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ว่าแอดเองก็เพิ่งได้มาติดตามเพิ่นเป็นคลิปแรกค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ฝากไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนภัสหลาย ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะขอบ
ค่ะ
ะ
คุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวเลขของนาพัดเนาะค่ะเจ็ดห้าแปดเจ็ดสองแปดค่ะนาพัดเพิ่นฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดเนาะค่ะ เบ็ดเพิ่นตีเป็นเจ็ดค่ะ มือจับเป็นหาปลาเป็นแปดเนาะค่ะเจ็ดห้าแปดค่ะ เลขของนาพัดค่ะเจ็ดสองแปดเจ็ดเพิ่นกะตีเป็นเบ็ดสองก็คือเพิ่นไปสองคนกับลูกเพิ่นเนาะค่ะสองแปดค่ะป่าแปดอายุของเพิ่นสี่สิบปีค่ะ เลขมากของเพิ่นเก่าห้าสองค่ะ เก่าห้าบ้านเลขที่เพิ่นห้าสิบสี่เนาะค่ะ วันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าพระท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากส่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกาสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนอค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของนาพัดนอค่ะ สวัสดีค่ะ.